สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายภูพานเซอร์กิตสกลนครครับคลิปนี้ก็ มาดักถ่ายครับ นอนนทักไทยแลนด์ครับนี่พี่แกผ่านมาที่ โค้งปิ้งงูภูพานสกลนครครับ เดี๋ยวรอดักครับรอดักถ่าย <laughs> พี่แกกำลังลงมาแล้วครับ มาแล้วครับนอนนทักไทยแลนด์นี่แล้วพี่นนท์ โอ้โหยังหล่อเลยครับนี่ใช่ไหม โอ้กระทะโคตรเงาเลย นี่ครับ โอ้ยังเงาเลยนะรถพี่แก พี่นนท์เลยแล้วนะพี่นนท์ไปกินไหน อ๋อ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 ตรงนี้อ๋อเปิดเปิดร้านตรงนี้ นึกว่าพี่นนท์บอกว่าร้านไหน อ๋อร้านนี้ก็อร่อยครับ อ๋อร้านร้านร้านคุณยายร้านเนี้ย เปิดอยู่เปิดอยู่ครับ ใช่วีวับวีมากเลยท้าย โอเคพี่นนท์อ๋อยังไม่นอนแล้วพี่นนท์ โอ้โห ยิงยาวมาเลย โอ้ ข้ามไม่ทันใช่ไหมวันนี้ <laughs> อ๋อ อ๋อโอเคพี่นนท์ นี่ นอนนทักไทยแลนด์ครับใช่ไหม โอ้โหมารอบนี้คนหล่อมากเลยครับดูดิ หล่อจัดเลยนะ รถพี่แกเลย โอ้โห วิบวับวิบวับเลยนะครับกระทะ ครอบล้อนะ นี่ นี่ครับ นี่สวัสดีครับพี่นนท์ <laughs> นี่ พี่นนท์ถ่ายคลิปด้วยนะเนี่ย ดูดิครับ โอ้วิบวับเลยครับ <laughs> ทั้งท้ายทั้ง ครอบล้อ โอเคนี่นะร้านประจำพี่แกนะพี่นนท์เคยมากินนะครับ นี่ครับ เอาเลยนะพี่นนท์ฮะ นี่ร้านนี้ทีเด็ด
สภาพไปเลยนะ
ทีเด็ดสกลนครนะครับ ร้านอร่อยด้วยนะครับ
เอาเส้นเล็กรวม เอ่อ ตก พี่เอาอะไร
ผมกินแล้วเอาเลยพี่นนท์
กินได้แล้ว
<laughs>
อร่อย เอาเหมือนกันไหม
เอาเหมือนกันก็ได้ครับเอาธรรมดานะครับ
เอาเหมือนกัน ครับ พิเศษเครื่องเนื้อ
ธรรมธรรมดาเลยครับ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้พี่นนท์ อ๋อปกติพี่นนท์มาแวะกินร้านนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนมากินตลอดเลย
อ๋อ อ๋อแต่ตอนเที่ยงเนี่ยคนเยอะ
ใช่
ผมก็เลยไปกินอีกร้านหนึง
หิวจนมือสั่นอะ นี่ครับเดี๋ยวปล่อยเลย
นี่
อร่อยแน่นอน นี่สั่งมาอีก ลวกอีก
กินกับพี่นนท์ครับ ทีเด็ดร้านนี้ นี่ครับ เป็นไงพี่นนท์
ร้อน
ร้อน
อร่อย
<laughs>
หมดห้าปีอ่ะ สี่ปียังไงก็มีอ่ะ
อืม
ไม่ได้มา
นี่ครับโอ้อิ่มมากเลยครับ นี่เอา ร้านตรงนี้ครับใครที่ผ่านมา สกลนครครับที่เด็ด เดี๋ยวโอ้ขอบคุณครับ
อิ่ม
เดี๋ยวพี่นนท์มาเดี๋ยวผมซื้อเอ่ออะไรส้มตีนฝาก <laughs> เดี๋ยวถ้าพี่นนท์ฝากบอกก่อนนะ
ได้ ได้จะข้ามข้ามวันนี้
<laughs> อ๋อ
พรุ่งนี้น่าจะได้ตู้เย็น
อ๋อ
เย็นมาก็เดี๋ยวออกมาไม่ไกลหรอกหานอนแถวนี้แหละ
ครับ
สบายวิ่งตู้คอตั้งโคตรประหยัดน้ำมันเครื่องเจนเลย
เหรอ เออ
เครื่องเจนก็ทำงานไม่หนัก
ครับ นี่ขอบคุณพี่นนท์ด้วยนะครับ
อ่ะ เจอกันใหม่
ไปนะพี่นนท์
เจอกันใหม่
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวมาบอกนะ <laughs> นี่ครับ
ทำเวลาไปข้ามก่อน
ครับผม <laughs> นี่ไปครับ พี่นนท์ก็จะเดินทางต่อครับ ไปที่นครพนมนะ ไปแล้วครับ ขอบคุณพี่นนท์นะ กินเยอะไม่ได้ครับกินมาแล้ว พี่นนท์ชวนกินอีกโอ้โห ไม่ไหวเลย พี่นนท์ก็จะเดินทางไปแล้วนะครับ ไปที่นครพนม ไปครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย